ออน่ะตัวเออรักษากันเอาไว้
ครับผม อ่า รักษาไว้พี่น้องผู้อยู่ทางไกล
เออเออ
อยู่ต่างประเทศ
เออ
นะครับไปหาอ่าทำการทำงานอ่าเขาเพิ่นว่าไปหาขุดทองเนาะคันใช้ภาษาว่าไปหาขุดทองทางแดนไกลเออก็
รักษาเอา นั่นล่ะ มันมีภาษิตอยู่ตัว
มีภาษีอยู่
วิริเยนะทุกขมัจเจติ จะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร
อืม
ถูกตัว
ครับ
อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน
บ่แม่นหน้าตัวเป็นหน้าเพิ่นตัว
วิปโยคโศกใจ เหมือนเมื่อไกลบ้านไกลสถานพักพิงยิ่งใจ เหงา ห่างไกลหัวใจจำเศร้า เจ้าอยู่ดีเป็นไฉน พัดที่พึ่ง ที่พิงทิ้งที่พลำนัก ไกลที่รักเพิกพาจะอาศัย เจ้า มีเพื่อนชมคนใหม่แล้วทิ้งพี่ให้ชอกช้ำชีวี อ่านรักกัน อยู่ไกลถึงสุดขอบฟ้า เหมือนใจข้าเข้ามาเบียดดวง เสียดสี อ่านชังกัน นั้นใกล้กับองคุรีก็เหมือนมีแมวป่า มา ปิดบังเพราะไกลบ้านสานมามาบวชอยู่ป่าหาแนวกิน ไม่มี เช้าก็หาเขียนปนเขียดครับ
<laughs>
โอ้ย โอ้ยเป็นเป็นแปลไปได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยกำลังสิซึ้งเดี๋ยวว่าหันไหม
เออซึ่งไปมันมันก็ไปซ้อนนี่เนาะฤาษีเนาะ ลองอยู่กลางป่าซะนี่
โอ้
อืม เออเอออาตไปนี่ก็
อาตมาโอ้ยเนาะตาไปเนี่ยดูนี่
มา ไปมันมาหลายแล้วนะ นี่จะไปนาเลยเลย
โอ้อาตมาว่าอะไรแล้ว
จะไปนาฉันรู้สึกเออ
สิไปนาเลยว่าอาตไปเอาสวัสดีพี่น้องก็หัน
อืม เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับอันนี้พ่อซุปเปอร์ยาวเด้อนะครับ
ครับบ่าวโจศักดิ์ใจดีพี่น้องอาจารย์ใจศิลป์ในหัวทงคำให้ครับบรรเลงเสียงแอคโคเดียนม้วนๆเลยพี่น้องได้รับฟังรับชมกันทางช่องซุปเปอร์เน่าบ่าวโจศักดิ์
เออ เออ
ชาแนลครับผมพี่น้อง
ในรายการมุมเมาม่ว
ในรายการ มุมเมาม่ว
เอาพระฤาษีสวัสดีบ่ได้ล่ะ
น
เออสวัสดีเนี่ย
นะ
พระฤาษีสวัสดีบ่ได้
อ่ามาสเต
เออ
นมัสการ
มาเออนมัสเต
เออนมัสเตเจริญพร
โอ้ โอ้ต้องว่าเจริญพรพี่น้องอาจสิแปลกหูแปลกตานะครับอ่าเหลียวมาไล่กำเทิมมูนี่บ่แม่นเห็นอม
บ่ <laughs> บ่แม่นมัง
แล้วก็บ่แม่นเห็นเสือป่า
เออได้แล้วนี่
อันนี้คือพ่อซุปเปอร์ยาวนะครับผมในรูปแบบใส่ชุดพระฤาษี
อืม
เออเพราะว่ามีแฟนคลับนะครับท่านอ่าหลายท่านอ่าคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นคุณพ่อซุปเปอร์ยาวใส่ชุดพระฤาษีนางเว้านางจาว่าซั่นว่า
เออครับ เออดังเว้าดังจาตัวอืม
อ่าครับผม
เพราะว่า เคยเป็นแสดงอยู่แล้วขณะนี้เป็นแต่ฤาษี
อ่าครับผม
ก็เป็นพระ
ครับ
อยู่ปฐมสิบสองปีเป็นพระมาตลอด
โอ้ครับ
อีลาวดีเรวตะ
อ่า อ่า
ตอนนั้นตอนเป็นบ้ากำลังรูปรออยู่ว่า
เออ
เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยผู้ละคนว่ารูปร่างขอแน่ขอสิหักมัน
เสมอเสมอเป็นพระบ่ได้ดอกเขา
เออ
เขาเป็นหลายแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นไรแล้ว
เออ
ลูกลูกศิษย์ลูกหา
ลูกศิษย์ลูกหาแตกกระจายไป
ครับ
ไปแท็กซี่เด้ไปแท็กซี่เด้
เออ
เอากันลูกศิษย์ลูกหาเขาไปไปมาแล้ว
<laughs> ไปแท็กซี่มีแต่พระ
เอ อ
แบบ
ไอ้นี่อ่าอันพอเอาแท็กซี่นุ่มมาหน้าเดี๋ยวนี้ก็ใส่ชุดพระฤาษีอย่างเดียว
เอาแท็กซี่
เออนะครับทำคลิปเอาพี่น้องให้การสนับสนุนให้การรับชม
เออ เรื่องการนั่น
นะครับรูปแบบซุปเปอร์ยาวโอ้ฤาษีเป็นกลางเฮาที่เฮาลงไว้ในช่องพี่น้องฤาษีเป็นกลางใกล้สิใกล้สิเขาหลักหมื่นแล้วเด้
เออ เต้
วิวอ่ะ
วิวโอ้
ครับเก้าพันกว่าแล้วเก้าพันกว่าแล้วช่องน้อยๆคนติดตามสองพัน
โอ้ แน่นอนแน่นอน
กว่าพี่น้องนะครับแต่ว่ายอดวิวฤาษีเป็นกลาง
ว่าว่า นั่นแหละ
เก้าพัน กว่าสิฮอดหมื่นแล้วเอาจังใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจซัก
นั่นแหละนั่นตัว
Channel เขามากดไลค์กดแชร์เขามากดติดตามให้นะครับผมพี่น้องให้กำลังใจคุณพ่อซุปเปอร์ยาวบ่าวโจซักพร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์นางหัวตุงคำให้มื้อนี้อาจารย์ไม่ขึ้นเหือบบ่มานะครับ
ฤาษีนี่ ฤาษีนี่มันมาจากไสจากบ่
ก็จังว่าลูกสิถามอยู่นี่ล่ะ
นักบวชนักบวช
ฤาษีคือคือหยังคือมาจากไส
ฤาษีมัน เอ่อฤาษีนี่ที่แรกกัน เอ่อเป็นเป็นพวกซี่เปีย
อืม
ชีเปลือยที่อยู่ในอ่าละไอ้
เออซี่เปีย ซี่เปียเป็นพวก
ไอ้ที่อยู่ในอันตัวละครของอันสุดสาครนั่นน่ะ
พวก พวกอาราชี อาราชี
โอ้ครับผม
ซี่เปีย พวกนี้สิใส่ขนบังอวัยวะเพศ
อืมปิดไว้
ขนมันยาวเอาไว้ไม่เห็นหยัง
โอ้ขนนั่นน่ะ
ขนมันจะปลุกมาเลย
ปกไว้เลย
ข้างละขนหน้าเอิกละ
โอ
ปิวมาไม่เห็นหยังอาเวท้เห็น
ปกไว้เลย
เห็นแต่ขนไป มนุษย์เอ่อสมัยก่อนมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่สัตว์สัตว์รวยกันย่านมัด
อืม
เห็นมนุษย์ย่างไปมันจะย่านมัด
เขาสิย่านเลย
ย่านมันมันเป็นเป็นสัตว์ที่เป็นย่านที่สุดของคือมนุษย์
อืมบรรดาสัตว์ต่างๆนี่
เออสัตว์ต่างๆย่าน
ย่านที่สุดคือมนุษย์
ย่านคือย่านคือมนุษย์สร้างกายย่านเสียกายย่านแต่ว่าไผ่ปล่อยไหม
โอ้สร้างกระย่าน ย่านเลย อืม
สมัยก่อนมันมีการตัดเล็บตัดหยังนี่
ครับ
เล็บออกมาเปียเกี่ยวเนาะอ่าไปเล็บคนเล็บมือเกี่ยวได้สามรอบผล
โอ
เล็บ้ตีนก็โง่โล่งโค้ง
อื
เขียวก็เกือกเสือกก็มา
ม เขียวก็ย่อออกมา
ขน คิ้วขนตาขนคิ้วปกมาเพียง
บ่มีการตัด
หนวดหนวดหนวดตกบัง บังนมมันยังเห็นมัน
ครับ
เออมีเงินมัดผมยาวตก
โอ
พุ่นปิวมันมันลากผมมันพุ่น
้
ออกจากตัวคนได้ได้เก้าเม็ด
ผมน่ะ
เออ เก้าเมตรผลนี้
ปานนั้นติพ่อ
ลากไปถ้านางย่างเปอร์เซ็นต์นี่สัตว์ทั้งอื่นเห็นสีย่านที่สุด
โอ้ อืม
มีอย่างมาตัดมันออกไปซิเด้นี่ตัดออกซิเด้
เออเขาก็เลยย้านมนุษย์
เออยันมนุษย์นี่
โอ้ มันก็เป็นตาย้านพะโล้
นี่ล่ะนั่นแหละขี้เปียมาจากฤาษี
อื ม ๆ
ฤาษีนี่คือเป็นผู้ที่บำเพ็ญพจน์อย่างเดียว
ครับ
เรียกว่าพจน์ดอก
ก็คือ อ่า คือ อ่า เพียรเรียนหนังสือนี่ติพ่อ
บ่พจน์เลี้ยนโดนเลี้ยนโดนเลี้ยนอันเลี้ยนเลี้ยนไหนเนียงมาขอหมด
อื
บอกยาหักไม่หักไหนหาจากของยังหมด
ม ครับ
บ่ยังยังหมดส่วนส่วนแนว
เลยว่าบำเพ็ญพจน์
บำเพ็ญพจน์
โอ้
ฤาษี นี่ล่ะทุกคนก่อนเห็นฤาษีที่กันใส่สุนยังก็บ่ได้ เรื่องการใส่สุนไล่ก็ยังไล่ใส่ไล่เพื่อยัง
อืมเพื่อหยัง
คือว่าฤาษีนี่สิบ่มีวัด
โอ
อยู่ตามห่มไม้ใส่ข้าอยู่ในขังในถ้ำในเหว
้ บ่มีวัดอยู่
บ่มีวัดอยู่
ครับ
ก็เลยสุดแบบนี้
อืม
กันเสือ
อ้าว กันเสือ
เออ
ให้มัน อ่า เพื่อว่ามันกันได้แบบใดพ่อ
เสือ เอาเสือมาเห็นว่ามันหมู่เดียวกับมันมันก็บ่ไกล
โอ้
เออหมู่เดียวกัน
ลายคือมัน
เออมันมันก็เลยว่าโอ้แท้กูต้องเลยย่างนี้
เลยย่างหนีเลย
บ่บ่กินบ่ขัดบ่ยัง
โอ้ ก็เลย อั่น เพิ่นก็เลยใส่ชุดลายเสือพระฤาษี
ได้เสียมาเลยเสียมาทอดสมุน้
โอ เป็นจั่งซั้น
เออเพราะว่าเสียหากินคนสมัยนั้น
อื
แต่เห็นนางขอมว่าก็โอ้หมู่กูตัวมันก็พายหนี
ม เออพายหนีโอ
พายหนี คำว่าพายหนีเบ้อเสียตาน้อยมันก็ไม่น่ากินก็ไปเลย
้ อื
นี่คือฤาษีได้แต่งตัวแบบนี้
ม โอ
อืม้
เป็นหยังเพิ่นจั่งใส่ อ่า
เออคน
ยูนิฟอร์มแบบนี้
คนข้างเงาๆนี่ก็บังหนาจะมันคนนี่มันยัง
อืม เออ
มันก็ว่าหมู่เดียวกับมัน
มันก็บ่รู้จัก
ยักษ์อะ
เออ
โอ้ยักษ์ว่าเสีย
เสืออา
นี่มานี่
เออ เห็นแล้ว
นี่
อู้ หมู่เดียวกันตั่วนั้นว่าติ
หมู่เดียวกับตัวเออก็ถอยเลย
ไปถอยเลยไปทางอื่น
ว่าจริง
นายไปทางอื่น
นั่นแหละ นั่นแล้ว
เออก็ช่างคิดพ้อเนาะพระฤาษีก็ดาย
อืม นั่น ว้ายฤาษีเป็นสันเองที่มาของฤาษี
อืม โอ
เนี่ย้คาถาอาคมก็ไม่มีดอก
ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเราอยู่ผู้เดียว
เราอยู่ผู้เดียว
ไม่มีอาคมดอก
อืม อ้าว คือบ่มีอาคม
เอาไม่มีพ่อมีแม่เนาะ
โอ้
อาคมนี่คือน้องพ่อซื้อว่าคมนะ เอออาคม
โอ๊ย ดอก กำลังสิได้วิชาความรู้เดะว่าหั้นแหม
มัน
โอ๊ย
คมฤาษีหมดไปแล้ว
เออ
มันเหมือนแล้วคนฤาษีมีเท่านี้
มีเท่านั้น
มีเท่านี้
เออ
เรียกว่ามาจากอาราชี
อื
บาเนี่ยเปียกเปียกไม่ทุบเอาคันบ่ไล่ก็บ่ได้ต้องไล่
มนี่คือฤาษี ต้องลาย
หาเอาเปียกกระโดน ทุบเปเป
อืม ครับ
เปียกกระโดนไล่เด้
อา
<coughs> เลยแล้วมันแห้งมาก
อืม
เปียกกระโดนจังบ่ต้นกระโดน
ครับรู้จัก รู้จักต้นกระโดนต้นกระโดนบักกะโดนใหญ่
ทุบวันนี้เป็นปุยเป็นปุยเป็นปุยเนี่ยมามุ่ง
อา ปูมามุง
มามุ่งมาเมา
คือทุกอย่างต้องลายเพื่อว่าพรางตา
ไล่หมด ผ้าพังตายเสือ
อ่าเสือ
เห็นบ่ปลอมกา
อื
ปลอมกาขึ้นง่าไม่เขียวเป็นตัวเขียว
ม ครับ
ขึ้นง่าไม่แดงเป็นตัวแดง
โอ้ เพิ่นก็สิ ส เอ่อ ความเฉลียวเพิ่นหลายตั่วเนาะ
อ่า อ่าแล้ว
พระฤาษีเนาะ
อ่าแล้ว
บำเพ็ญเพียร อ่า บัดนี้ อันนี้คือเรื่องของฤาษี
ต้องเลยสิ
อันฤาขาวดำเด้พ่อบัดนี้
นี่เขาดำไม่ใช่
เอ้า มีฤาษีก็บ่มีฤาขาวดำติ
ว่าแต่มันท่ายสีตัวตัว
<laughs>
โทษทัดโทษทัดสีโดนขาวดำ
จักแล้วว่ามีฤาษีสิมีฤาขาวดำนำซื่อเนาะ
โอ้ย บอกเรื่องกัน คนถามกัน
เออ
คนสอบว่าเฮ็ดหน้าบอยไปในหมอคนนี้
ครับ
เมื่อถอมา
เออแม่นตัวถามกัน
ถอมาไปถามไปถามโตสงกาเนาะ สงกาเฮ็ดหน้าบอยไปเนี่ยเอ้ยเฮ็ดหน้าบอยนะ บอย หน้าเฮาบ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮียนตัวปีเนี่ย
เออ
หน้าบ่เฮ็ดยากดอกมันมีแตะเก่าแล้วพะนะ <laughs> โอ้
เออเฮ็ดเรือนตัวติ
เออเฮ็ดเฮียนตัวปีที่มันเนี่ย
เออ
นี่ล่ะถามกันมันก็ไม่ใช่สิ่งก็มี
อื
นั่นนี่เพราะว่าของ
ม
คนถามกันก็ถามไปแปลกๆก็มี
ครับ
คือยังว่าฝนตกบ่ปีนี้มีบ่ฝนขึ้นจังซี่
เออ
มันมันแก้กันยังไงเนี่ย
ผู้ อ่า ผู้กวนผู้แก้กัน
<coughs> กวนกัน
อืม กวนกันแก้กัน
มีบักแตงแม่นบักแตงกิ่งบ่นั่นปูแว่น
เออเออ
มีบ่บักแตงปลอมเหมือนกัน <laughs> บักแตงแตงโม่
อา
<coughs> เขาก็มีหลายเขาสมัยก่อน
อืม มีข้าวหยังแหน่พ่อ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าแดง
ข้าวเจ้าแดงอีก
ข้าวเจ้ามะลิ
ข้าวเจ้ามะลิ
แต่ว่าข้าวเจ้าชบามันมีเนี่ย
มึก
สมัยก่อนฤาษีนี่ กิน ใบไม้เป็นอาหาร
อืม
มันเนี่ยมันใบไม้กิน
อา อา
กินใบ ที่มันกินได้
อืม
อย่างต้น
ก็เอามาเอามามัน
ใบใบ ใบผักติ้ว
มันซะก่อน มัน มันก่อนจั่งกิน
มามามาบด
อืม
มากินแล้วแล้วกินดีๆหรือฤาษีที่กินได้ดีนั่นคือหินแห่
หินแห่ หินแห่จั่งใดเดี๋ยวนี้
หินหินแดงแดงมาตำใส่โคกกินเนี่ย
อ้าว
กินขึ้นนกเขานี่สิบ่เนี่ย
เสียนกเขา
โอ้
นกเขา
คือก่อน
พระฤาษีเนี่ย
ฤาษี
เพิ่นว่าอีกแล้วบัดนี้ก็ดาย
ฤาษีต้องกินแปลกๆนี่การกินของฤาษีเนี่ย
โอ้ อื ม
อืม ไหว้พระก็บ่ไหว้คือเฮา
ไหว้ ไหว้จั่งใด
อืม
บ่ไหว้คือเรา
เพราะค่อยว่าเขาเจ้าสิก้มโดนๆ
ก้มโดนโดน
อืม เพราะว่าก้มโดนๆไปยังเงยคือทีนึง
อืม เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้นพ้อ
แล้วก็ตูดไปน้ำแป้น
เออ
นี่คือฤาษีไหวปั๊บตูดไปน้ำปลา
อืม โอ้
มึงตะนาเอื้อแกบ่มีไปยังนาเอื้อเลื่อนๆนาเอื้อปวกมันยอกกราบเอาคือ
เออ ไปแล้วก็ตูดไป
ตูดไป
เออ
ยังว่านะโมเขาบอกว่านะโมเนี่ย
ว่าจั่งใดคัน
นามาตัสสะปะคะวตาเพิ่นเนี่ย
<laughs> เออ
เออ ข้าง
อืม
ตัสสะปะคะวาตัสสะปะคะวาตัสสะเพิ่นเนี่ยข้าง
เออข้างเพิ่นน่ะ
นี่บ่คือเนี่ย
อื
นี่บทฤาษีนี่เฮ็ดบ่คือกับบ่คือเด้
ม บ่แหล้ว
ต้องมี
อา
คือว่าพอไปศึกษาอยู่ ใน อ่าผู้นี้ ตอนพ่อเป็นเป็นบวชเป็นเณรเนาะนี่ทำผู้นี้
ครับ ไปศึกษาไอ้ อ่า
เอ่อ
อ่า อิริยาบถหรือว่าการดำเนิน
อิริยาบถ ดำเนินของพระ
ภาวนาของเอ่อ
ภาวนา
พระฤาษีเนี่ย
อืม
โอ้
พ่อไปอยู่อินเดียตัว อยู่อินเดียอยู่ทำสุกรขาตา
ถ้ำหยังเกาะพ่อ
จนไป สุกรขาตา ทำสุกรขาตาเป็นที่ พระชุ่มสงฆ์
เป็นชื่อ ชื่อถ้ำ
คือธรรมของพระพุทธเจ้า เอาไก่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 
ใกล้ขึ้นรถ
ไก่ขึ้นรถไก่ขึ้นรถ
โอ้ยมันคือมักแต่หือหน้ารถนี่แหมไก่นี่แหม
นี่ล่ะมันเป็น
เออ
คำว่าฤาษีมันพุ่นล่ะ
อืม เออที่มา
นี่คือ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 มาของฤาษี
อื
ออกคันพูดได้บ่ได้บทมันก็มันก็มันก็ยาก
ม ครับ
ผู้ละคนก็การเรียนฤาษีนี่ก็สำคัญขึ้นพระเนี่ยพระเนี่ย
อา
เฮาก็ขันในมันหยาบจะไปเรียน
แม่นตั่ว
เรียนบ่ได้เด้แง่หยาบ
เออบ่ได้บ่ได้แล้ว
จะบ่ห้ามมีของสกปรก
ครับ
ในในซื้อของผู้หญิงนั่น
อืม
ไม่ใส่บ่ได้เด้
ครับ
กับเอ่อกับทีมกับสกปรกต่างๆ
อา
ห้ามใส่
อา
กับบทพระ
ครับ
บทฤาษีนี่
คือไต่ใส่บือลงมานี่ห้ามใช้
เออบ่ห้ามใส่หมดที่เป็นของที่ผิด
อื ม ครับ
เออเอาผ้าเหลืองมาเล่นกับบ่ได้เด้
ตามหลัก
คันเป็นพระเรียบร้อยได้
คือบ่ได้
แต่ตลกสิมพระเหลืองแล่นไปแล่นมาเอาพระหลวงไปแล่นไกลๆแล่นผู้สาวนี่ก็บ่ได้การแสดง
อืม ครับ ครับ
ตัว
ก็ถือว่าถือว่าผิด
ผิดผิดบ่เป็นผิดบน
ผิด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 คอง
บนผิดข้องหรอกผิดผู้เบิ่ง
ผิดผู้เบิ่งโอ
ผู้เบิ่งเขาเขาเบิ่งบ่ออก
้ ครับโอ
อืม เพราะว่าเอาตลกสิมาเอาผ้าเหลืองแล่นไปแล่นพระไปหานั่นนั่งซี่เสียนะ
้ อืม
ทำบ่ดีซั่นจังซี่นะ
ครับ แต่ว่าซุมื้อนี้คนคันหัวดีดีเดะล่ะเขาเฮ็ดจั่งซั้นเขาเฮ็ดจั่งซั้น
หัว หัวหัวหัวคุณพระ
เออแม่น
คนพระแล่นน้ำดาวแล่นน้ำผู้เบา
แม่น
ที่มักสั่นก็สิมีเด้เนาะ
มันเป็นนำสมัยเป็นนำสมัยแต่ว่าจริงๆแล้วก็อ่าจริงๆแล้วก็
อืม
อ่า เอามาเล่นให้มันให้อยู่ในให้อยู่ในคองให้อยู่ในคองความเป็นจริง
ตะกี้เด้ อันนี้ก็ดีเด้เพลงพรพิรม
อันใดครับ พรภิรมย์
อืมดาวลูกไก่นี่ สอนคนใดเลย
สอนคนได้สอนจั่งใดพ้อ
อืม โอ้ชีวิตคิดจะไหน ใครนอกใครลิขิต ปากกาสิทธิ์ของศิวะ หรือของพระพรหมเจ้า
อืม
บางกำเนิดเกิดมา พอมึงตามองโลก บางมีโชคบางอับโชคมีสุขโศกปนเศร้า แต่จอมราหาสูตร มาติดแชนไว้ตะพูด
โอ้ยกำลังไปได้ดีอยู่เลยบ่หันแหมสิมาหาสูตรติดแคสเลยนี่แหม โอ้ยเนาะ
หาที่สุดเด้
ว่าที่สุด นี่ก็ดี
เออ
พอมักตรงนั้น ตรวจฟังว่าแต่แต่ตามไม่เทร่างกายมันไหม
ฮะ วางได้ก่อ
สุดลูกไก่ทั้งเกียรติ
อ๋อ
เหมือนถูกเด็ดดวงใจ
อาครับ
ดวงของไฟตายน้ำแม่นะ
เออๆ
นี่พ่อบอกแล้วบัดพ่อตายเนี่ย ดูกองไฟน้ำพ่อได้ด้วย <laughs>
ตู้เย็นบ่ว่าติ
เห็นบ่ไก่อ่ะ
เออไก่น้อย
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของพรพิรม
เออ
นักนักร้องผู้นี้
ครับ
เราเป็นนักบวชคือพ่อนี่แหละ
เออ
พ่อนี่ก็เป็นนักบวชเด้ เมื่อใดพ่อก่อนอยู่ในข้องบวชสมือสมือ
ครับ
เพราะว่าเมียพ่อน่ะมักหวาน บวช
มันคนละบวชแล้วพ่อ <laughs> โอ้ย เออ อะไรเข้าระบวชแล้ว
บวชมันจังเงินจังก่อนล่ำก่อนฤาษีก็มีเด้
อ่า
กรรม กรรมของคนเฮานี่มีกรรมดีกรรมชั่วกรรมกาไก่ขาคุ้ยขางัวกรรมด่าลูกด่าผัวตีลูกตีเต้ากรรมไปยิ่งนกเจ้านกเขากลางคืนกรรมที่เอาโดนฟูนตีงูกินงานกรรมไปดังไฟทานเผาลูกหนูกินกรรมรวบเอาที่ดินคืนศาลเขาแพ้กรรมขาปลอมขาแง่ขี้เกียมขี้โกกรรมขาเขียดอีโมขากบขาปูกรรมขาหนูขางูขาบางกรรมขาเลี้ยงขาข้างข้างข้าวอีเกียตัว กรรมขามีกระเสียกวงพันในกวางฟันในป่า
อืม อ่า
กรรมขาเขาเสตาแง่ไข่บดแดงกรรมกรรมขาเขาย่ำมาเลี้ยงจูดแตนจูดต่อหุ่น
อืม
เออกรรมขาเออกรรมด่าแม่ด่าพ่อขาพ่อขาแม่เป็นอนันตกรรม
นี่แล้ว
ไผเพื่อผู้ทำผู้นั้นบ่ได้เกิดตัว
ครับอื
นี่คือกรรม
ม คือกรรม
กรรมของคน
อันนี้คือบทอ่าความของฤาษี
เออบทบทของฤาษีเออ
เออ
กรรมขาพ่อขาแม่บ่ได้เกิดไป
เออ
ออกมา แตงตะแลงแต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 งจับ
เออ
บอกเลย
ครับ
ไล่เลี้ยงกรรมเลี้ยงบุญเลี้ยงบาป
อื ม
บาปมีแต่ในบาปไรมาก
ไหลมา
พูดนี้
พูดมา
การเรียนมันต้องมีต้องมีมีข้องพระเข้ามานำ
พูดแล้วเนาะมันจังสิสมอ่าเหตุสมผลสมจริงสมจังอืม
ตัว เออเออ นั่นนอนขึ้นนี่ฝันเป็นไรต่างฝันว่าข่อยได้ยั่งนี่ไปอาลาดอาลาดื
อ
บ่เป็นก่อน
ม ครับผม
หนาเวที
นั่น
อันนี้เขาว่าไม่หนาเวทีเด่น
อ่า
หนาโทรศัพท์เด่น นี่เห็นว่าเพิ่นเพิ่นเบิ่งเขาบ่หน่อยเด้
ครับพี่น้อง เบิ่งนี่คืออ่าที่ว่าว่าต้นตำรับพระฤาษีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต้นตำรับในการแสดงพระฤาษี
พอพอเรียนฤาษีมาแต่พศห้าร้อยสิบแปด
อืม พุ่นน่ะพี่น้อง
ไปอยู่เอ่อละโทษถึงศิลป์เนี่ยตั้งแต่
อืม
เนี่ยน้อยอยู่พุ่น
ครับ
ลูกชายบอกผมบอกเฮ็ดมือเฮ็ดวงให้เขาซื้อเหมือนวงผสมซื้อเหมือน
อ่า อืม
เป็นเด็กน้อยอยู่
ครับผม
พ่อได้พาไปโรงเรียนอยู่
ไอ อ่าพ่อดาบซอแต่กี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
เออพ่อพา พ่อได้พาไปเรียนอยู่
อืมครับ
ลูกเรามีสองมีสามคน
โอ้ครับพุ่นน่ะรุ่นให้ว่ายุคยุคบุกเบิกเลย
ยกบวกเบิกเพราะว่าแม่ปฐมนี่ยังเป็นสาวอยู่
เออ ครับ
แต่ไม่รู้ก็แต่ว่าหน้าตาเราคือผู้สาวอยู่นะ
อืมครับผม
พอไปอยู่ได้นี่
ครับผม
เอออยู่มาโอ้ยนกัน หักกันแพงกัน
ครับ
ต่างคนต่างต่อเราก็เสียแล้วก็พ่อก็มาออกมาตั้งคณะคณะไป
อ่า
อยากรวยละ
เออก็เลยแยกย้ายกันไป
อยากแง่พ่อว่าอยากรวย
อ่า ครับผมอืม นั่นก็เลยนั่น
มามาแล้วก็เลยบ่รวย
เออ
ถือพ่ออยู่พ่อกินเก่าละก็น้องอยากรวยหลาย
ครับผม เออมันเป็นไปตามอันนั้นมันเป็นไปตามอ่าเขาเอิ้นว่าเป็นไปตามวัฏจักรอื
วัฏจักร ของมนุษย์ นั่นแหละ
มครับผมเอ้านะครับคลิปนี้ก็ให้อ่าสาห่าง
สาระสาระ
เออสาระกับพี่กับน้องเรื่องบทบาทของพระฤาษีที่คุณพ่อซุปเปอร์เหย้าทำการแสดงมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบแปดจนถึงปัจจุบันนี้เออที่ขึ้นชื่อว่าใส่ชื่อว่าต้นตำรับพระฤาษีก็ได้เนาะ
เงินทองนี่หามีแต่พวกมันโลกลาเด้อพวกขี้ขานหาได้ก็บ่มี
ครับผมอืม นั่นอ่าแม่นครับผม
เออน่ะตัวเออรักษากันเอาไว้
อ่า รักษาไว้พี่น้องผู้อยู่ทางไกลเอออยู่ต่างประเทศ
เออเออ เออ
นะครับไปหาอ่าทำการทำงานอ่าเขาเพิ่นว่าไปหาขุดทองเนาะคันใช้ภาษาว่าไปหาขุดทองทางแดนไกลเออก็
รักษาเอาไว้ นั่นล่ะ มันมีภาษิตอยู่ตัว
มีภาษีอยู่
วิริเยนะทุกขมัจเจติ จะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร
อื
ถูกตัว
มครับ
อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน
บ่แม่นหน้าตัวเป็นหน้าเพิ่นตัว
เพราะว่าเขาเจ้าพากันไปขุดทองแต่ทองบัดพ่อคือพาผมไปขุดแต่แง่
ขุดท้องมาแล้วมันไม่เห็นนึกเทีย แง่ก็บ่ได้ดอกออกแปลวหมด <laughs> เอาละครับมันนี่เว่าโน่หัวมวนครับของพ่อซุปเปอร์ยาเด้อบ่ได้บักแบนหน้ามือสี่ใส่ไผ
ครับ
อันไหนมันผ่านมันผิดก็ขออภัยเด้อท่านผู้ชมที่รักเลยของพ่อคุณแม่คุณอาคุณดาอายไส้เอ่ยพี่ก็ได้ใส่สุดฤาษีมาเบื่อนไก่ดอก
อ่า
มันมื้อนี้เป็นบันทึกในด้านหมอลำอย่างเดียว
ครับผมเพราะว่าแฟนเพลงมันขอมาแฟนเพลงอ่าแฟนแฟนคลับเขาขอมา
เออ เป็นอ่าเพราะว่า ตัวนี้เป็นฤาษีต่อไปได้เป็นย่าย
เออ
ได้สุแนว
ครับผมในซูแนล
เพราะว่าการแสดงเขาต้องได้สุแนว
ครับผม
เป็นพระก็คือพระเด้
เออ
เป็นพระสิมาขึ้นนักเลงก็บ่ได้เด้
พอแล
อื้มบอกกับว่าหวานนี่เป็นพระ
ว อ่าเป็นพระ
นั่นแหละมื้อนี้นะครับสมควรเจเวลาขอให้ท่านมีอายุวันนะสุขภละพ่อสุปัญญาเด้อ
ครับบ่าวโจศักดิ์ใจดีครับพี่น้องอาจารย์ชัยศิลป์นะหูทงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ